โหเสียงนี่มัน เห็นความน่ากลัว เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมทีมแคสเตอร์นะครับ ก็อยู่เกมที่ชื่อว่า The Joy of Creation ในภาค Reborn คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวข้ามบอนนี่ไปเลยนะ เพราะว่า เล่นชิก้าดีกว่า เพราะว่าเราเล่นบอนนี่ไปแล้ว ผมว่าเล่นข้ามไปดีกว่า น่าจะโอเคกว่า <laughs> ผมไม่เคยเล่นด้วย ตายห่าแล้ว น่ากลัวมากเลยนะตัวนี้ นะครับ มา ในป่าเหรอ โอ้10 ชิ้นเลยเหรอ เฮ้ย โอ้ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวกับสไปเดอร์แมน1 ชิ้นว่ะ ชิกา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  ชิก้า ชิก้าอยากอยู่กับกูเลยชิก้าขอลอง มึงอยู่ไหน ที่ไหนเนี่ย ทำไมน่ากลัวจังวะ แสดงว่าหาของยากมากๆแน่เลย ยากหรอ ยากหรอเฮ้ยติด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  ที่นี่ที่ไหนอะ เฮ้ยเสียงเฮ้ย เออเฮ้ย อะไรอ่ะ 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 อะไรอ่ะเธอ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรตรงแงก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  เออ กูไม่เล่นแล้วได้ไหมอ่ะ ขอโทษ อีก3 ชิ้นอีก2อีกได้3 ชิ้นละได้3 ชิ้นละ อีก7 ชิ้นอีก7 ชิ้น เขาเล่นกันยังไงวะ วิ่งวนงี้เหรอ อยู่ไหนอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เล่นยังไงอะ เล่นไงให้ผ่านวะ เฮ้ยเก็บไปได้ คือเขาว่า ได้ยังไงผ่านวะ ต้องมองหน้ามันเหรอ เฮ้ยมันมาอีกแล้วว่ะอยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะย้าย เราต้องเล่นยังไงให้แบบรอดพ้นอะวิ่งไปเรื่อยๆเหรอวิ่งก็โคตรช้าเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมรู้แล้วถ้ามันมาได้ถ้ามันมีเสียงแบบตีดตีดตีดอย่างเงี้ยเราต้องปิดไฟแน่เลย ใช่หรือไม่ใช่แหละปะ วิชิก้าแม่งน่ากลัวมากอะแม่งวิ่งอะไรเนี่ย มีเสียงอะไรอะ มันวิ่งไวมากอะเธอ อย่ามาหาเราเลยขอร้องอย่ามาหาเราเลย อย่ามาหาเราเลย ปิดไฟก่อน เราวิ่งตามทางแล้วตอนนี้เราไม่เห็นของสักเฮ้ยเจอแล้ว วิ่งช้าจังวะเหมือนเกม Slender Man เลยเหมือนเราเล่น Slender Man อยู่แล้ว Slender Man หรอ วิ่งวิ่งของ ไม่ใช่ของนะมันไฟไอ้บ้า โอ้ my god เราต้องวิ่งไปเรื่อยๆหรอหรือว่าอะไรวะไม่เข้าใจ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย6ชิ้นไปแล้ววะเธอ ขาด4ชิ้น4ชิ้นสุดท้าย มันอยู่ไหนวะ นั่นปะ เฮ้ยปิดไฟก่อน น่ากลัว เฮ้ย เสียงอะไรเฮ้ย ใครมันวิ่งมาวะ เฮ้ยใจหายกู อ๋อ114 วิ114 วิ110 วิ ไม่เจอของเลยเหรอ อีก4 ชิ้นหายากจังวะ เฮ้ยนั่นไงป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหอีก3 ชิ้น เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรตุ้งเง็ดตุ้งเง็ดตุ้งเง็ด <laughs> ไปละ ไปหาของดีกว่า นี่ไง อีกชิ้นอีก2 ชิ้นอีก2 ชิ้นไอ้15 วิ โอ้โห ให้เวลาน้อยไปมากเลยอ่ะโอ้ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มันเห็นกูแล้วว้าย อีก2 ชิ้นไอ้ สองชิ้นสองชิ้นสองชิ้นโอ้ กูเล่นชิก้าเหรอเนี่ยไม่น่าเล่นชิก้าเลยน่าจะเล่นบอนนี่ก่อน เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอีก3อีก7 ชิ้น ได้3 ชิ้นละ เสียงอะไรอะ เสียงมืดมาก ใครวิ่งมาวะ ไม่มีนะ เฮ้ย6 ชิ้น เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไรอะ ไปละ วิ่งอยู่ตามต้นไม้ด้วยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยอีก4 ชิ้นอีก4 ชิ้นโอ้โห เฮ้ย easy ป่ะ จะไม่ easy เพราะมีมันนี่แหละมันแม่งวิ่งโคตรไวเลย เฮ้ย อยู่ไหนวะ อ๋อไอรอบนี้กูกลัวจริงอะเนี่ย วิ่งไฟฉายสายปลายสายมาโอ้โห วิ่ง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  ทำแบบไม่ให้น่ากลัววิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 กูอะไรติดอะไรติดหิน วิ่งวิ่งวิ่งอะไรวะเมื่อกี้เสียงอะไร ทำไมกูต้องมาหลงป่าแถวนี้เลยวะไม่เข้าใจเลย เออติดอีกอะ เฮ้ยอยู่ไหนอะ ไม่เข้าใจเลย จบแล้ว12 วิ <laughs> กูหาตั้งนานไม่เจอเลย นั่นไง ใช่ปะไม่ใช่นั่นไฟ ไอ้บ้า ไอ้บ้า ไอ้บ้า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  มันวิ่งมาหากูแล้วว้าย ทำไมกูเล่นไม่ได้เลยวะ เดี๋ยวกูต้องวิ่งไกลๆวะ พอตาสีแดงปุ๊บ อย่าให้มันตาแดงเด็ดขาดอะไม่งั้นมันจะโหดใช่ปะน่าจะประมาณนั้น เสียงอะไรอะ เป็ดจ้าเป็ดจ้าเป็ดจ้า เป็ดจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ อย่าเข้ามาใกล้ๆอะเป็ดจ้าอยู่ตรงนู้นเลยอย่าเข้ามาหากูขอร้องละเป็ด เป็ดจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นั่นเลยนะอย่าเข้ามาใกล้ๆ <laughs> ขอร้องนะเป็ดน้อยเอ๋ยเป็ดเป็ดเอ๋ยอยู่ตรงนั้นเลยเป็ด เป็ด เป็ดจ๋าขออีก4 ชิ้นขอร้อง ไอเป็ดอยู่ไหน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 น้องเป็ดน้องเป็ดพี่เจออีกชิ้นเงินน้องเป็ดน้องเป็ดน้องเป็ดพี่เจออีกชิ้นแล้วน้องเป็ดขออีก2 ชิ้นน้องเป็ดน้องเป็ดน้องเป็ดพี่ขออีก2 ชิ้น เสียงอะไรนั่นล่ะกู เฮ้ย มาแล้วกูไปแล้ว ไอเป็ดยา อย่าล่ะ The Juke Master พอตาขาวเว้ย พอตาขาวใช่ป่ะเราก็ต้องวิ่งตัดต้นไม้ไปเลยไม่ให้มันเห็น เออ ขออีก2 ชิ้นเถอะไอเป็ด เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรตั้งแงกตั้งแงกตั้งแงก เฮ้ยตรงไหนอ่ะว้าย อีก2 ชิ้นไอเป็ดเอ้ย
คือตาขาวเรามองหน้ามันได้เว้ยแล้วเราก็ต้องวิ่งลัดต้นไม้อย่าให้มันตาแดงไม่งั้นมันจะวิ่งไล่เราเลยเออวิธีนี้ คำนวณแล้วพี่เก็บไม่ได้ว่ะเพื่อนติดต้นไม้อีกแล้ว ไอ้เหี้ยเออเฮ้ย เออ
คุณผู้ชมครับ ผม เล่นมา3รอบแล้ว คือผมเล่นตั้งแต่บ่ายสองทุกคน จนตอนนี้จะ4โมงแล้วอ่ะ จะ4โมงเย็นแล้วอ่ะ ยังเล่นไม่ได้เลย คือมันยากมากเว้ย ลองเอาไปเล่นดูนะครับ เพราะ ผมไม่รู้ไง ไม่เคยเล่นด้วย ไอ้ด่าน ไอ้ตัวชิก้าเนี่ย แล้วผมก็โดน ผมน่าจะแบบเดินทั่วแมปแหละ เดินแบบเดินวนไปวนมา น่าจะใช่ นะฮะ ขอให้รอบนี้ขอให้ผ่านแบบเร็วๆอะแบบ fast bit อะแบบ fast bit เดี๋ยวเดินตามมา อย่าเดินตามมาได้ไหมเจ้า ขอร้องละ อ้อยขอร้อง อย่าตามคอยเลยเจ้าเป็ดน้อยเอ้ยเอ้ย คือมันไม่ได้ยากเว้ย แต่เราอะหาไม่เจอเอง แค่นั้นแหละ โคตรข้ออ้างเลย โอเค 1ชิ้นไป โอเค 2ชิ้นไป โอเค 3ชิ้นไป ไป4ชิ้นไป 5ชิ้นไป อย่าตามมานะ ไปเลย ออกไปไกลๆเลย ออกไป หาไม่มองนานก็ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวมันตาแดง ไปละ อย่าตามมานะ ชิ้นที่6ไป ชิ้นที่7ไป อย่าเข้ามานัดเป็ดน้อย เสียงอะไร เสียงมันวิ่งมา มันวิ่งมาเหมือนมันวิ่งมา8ชิ้น8ชิ้นอีก2ชิ้นแล้ว2ชิ้น เฮ้ย เฮ้ยชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียวสุดท้าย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  สุดท้ายแล้วเพื่อน อยู่ตรงขวาเหรอ ไม่ต้องตามมา เฮ้ยเจอแล้ว โอ้ยชนะแล้วเว้ย ไอชิก้า ไอเป็ด ในที่สุดก็ชนะ มาเด้มาตึ๊ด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  yes ไม่ดีใจเว้ย คือตั้งแต่บ่ายสอง บ่ายสองครึ่งเว้ยจน4 โมงจะจนจะ4 โมงแล้วอะ ผมเพิ่งผ่านเว้ยคือเล่นมาประมาณชั่วโมงครึ่งอะทุกคน คือผมแบบพลังหมดเกลี้ยงเลยอะ โอ้โห สุดจริงๆว่ะไอตัวนี้มันคือผมเล่นจนแบบไม่กลัวมันแล้วไงแต่ว่าของอะแม่งหายากมากมัน10 ชิ้นไง แล้วป่าแม่งแบบป่าแม่งใหญ่มากอะทุกคนแล้วแบบผมจำไม่ค่อยได้ว่ามันอยู่ไหนมั่งอะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจมากมากเลยนะครับผมก็จะเป็นคลิปต่อไปนั้นก็ขอติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ